สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ทีมงาน Chertam Pool Spa จะพามารับชมการติดตั้งสระว่ายน้ำ Intex รุ่นใหญ่สุดของร้าน รุ่น สามสิบสอง ฟุตค่ะ หน้างานอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ มาถึงหน้างานบ้านคุณลูกค้าก็จะพบกับโครงสร้างที่ลูกค้าทำไว้รอแล้วนะคะ เป็นโครงสร้างติดตั้งสระแบบบนพื้น และทำระเบียงล้อมรอบค่ะ แบบนี้จะประหยัดงบประมาณในการทำนะคะ เนื่องจากไม่ต้องขุดดิน หลังจากทีมงานวัดพื้นที่และเคลียร์พื้นที่แล้ว ก็สามารถติดตั้งสระได้ทันทีค่ะ สระรุ่น สามสิบสอง ฟุต ขนาดคร่าวๆประมาณ เก้าจุดเจ็ด คูณ สี่จุดเก้า เมตร สูง หนึ่งจุดสาม เมตรค่ะ ใช้พื้นที่ในการติดตั้งเริ่มต้น หกคูณสิบเอ็ด เมตรนะคะ หลังทีมงานติดตั้งเสร็จก็สามารถเติมน้ำลงสระได้ทันทีเลยค่ะ สระรุ่นนี้ใช้น้ำ ห้าหมื่นสี่พัน ลิตรในการเติมลงสระนะคะ หลังจากติดตั้งเสร็จทีมงานก็จะบำบัดน้ำ ทำความสะอาด ขจัดแร่ธาตุออกจากน้ำก่อนนะคะ เนื่องจากน้ำแร่ที่ใช้เติมสระจะอยู่ได้นานหากมีค่าเป็นกลางค่ะ ตรงนี้เป็นบริการพิเศษที่ทำให้กับลูกค้าทุกท่านของทางร้านนะคะ หลังจากปรับค่าน้ำแล้วก็จะเป็นในส่วนของการสอนคุณลูกค้าใช้งาน สอนการดูแล สอนเทคนิคการปรับค่าน้ำ สอนเทคนิคการดูแลปัญหาต่างๆ เพราะว่าสระว่ายน้ำเป็นสินค้าที่จะอยู่กับคุณลูกค้าไปอีกนาน ดังนั้นขั้นตอนนี้ทีมงานจะใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้าสามารถดูแลและเข้าใจการใช้งานได้ดีที่สุดค่ะ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ งบการติดตั้งที่ถูกสุดคุ้ม มาพร้อมระบบน้ำเกลือราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมกับของแถมในชุดหลายรายการ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจชุดสระแบบนี้ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ทีมงานมีสระให้เลือกหลายรุ่น หลายขนาด หลายระบบกรอง ที่ตอบโจทย์คุณลูกค้าทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ทีมงานขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ